สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบดอกบานไม่รู้โรย สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่นะ โดยริบบิ้นกากเพชรใสนะคะ แบบประหยัดริบบิ้นกันเลยนะ แบบไม่ง่ายกันเลย นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยนะ จะมีกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา ที ดับเบิลยู นะคะ เป็นกากเพชรใสเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตร รวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน สิบ เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไปแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา เราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้งสี่เส้น แล้วก็จะเอาด้านกากเพชรไว้ด้านนอกนะคะ ทั้งสี่เส้นนะ เส้นที่หนึ่งสวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองก็จะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่กดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่หนึ่ง แล้วก็เปิดออก ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้งสี่ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้าน กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาดูทั้งสี่ด้านอีกครั้ง กดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับเอาริบบิ้นพับมาด้านหน้า เอียงมาฝั่งด้านซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ เสียบตรงฐานด้านในนะ ริบบิ้นจะออกมาฝั่งด้านขวามือ ค่อยๆดึงค่ะ จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วอ้อมมาแบบนี้นะ แล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นเอียงขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ขยับมาตรงปลายค่ะ แล้วก็เสียบลงไปตรงฐานนะคะ หลังเส้นนี้นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ พร้อมดูกลีบด้วยนะ จับกลีบไปพร้อมเลยนะคะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา จะได้แบบนี้นะ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งสี่เส้นเลยนะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะ ดูความสวยงามอีกนิดนึง ทุกกลีบทุกเส้นเลยนะ จับให้เข้าที่สวยงามอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะ นี่นะคะ ของลีลีจะตัดให้รับกับกลีบด้านบนแบบนี้นะ ให้เข้าที่สวยงามแบบนี้ แล้วแต่ชอบกันเลยนะคะ ว่าจะตัดแบบไหนนะ แล้วแต่ชอบกันเลยค่ะ นี่นะคะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ นี่นะคะ สวยน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกบานไม่รู้โรย สวยๆ น่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ